พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าอันนี้ สมาโพดมาโพแท้ จักว่าซื่ออีหยังเด้อพี่น้องนี่ นี่ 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 คันเห็นอยู่แปลงหญ้า ปนอยู่แปลงหญ้า ให้ฟ้าวดกฟ้าวถอนออกเด้อพี่น้อง ของแม่รอดนี่ไปหลายแฮงแบบเอาออกบ่ได้ เอาออกบ่ไหวแล้วนะคะนี่ จักแม่นหญ้าอีหยังจะเป็นดอกแนวนี้ แผ่เป็นตาหน่าย น้ำมาก็บ่ย้านเด้อค่ะนี่ นี่บางทีละเอาให้งัวกิน งัวมันสิอ้วนสิพีได้จั่งใดพี่น้อง มีแต่หญ้าตัวนี้ แพงโกลาบ่มี แพงโกลาสู้บ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะคือสาเหตุที่แม่รอดเจอปัญหาก็คือหญ้าบ่พอ ย้อนว่าหญ้าบ่หนาจ้ะ มันมีหญ้าตัวนี้มาแจมอยู่นำนะคะ มาแกมอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นตัดไปให้งัวกิน มันสิอ้วนสิพีได้จั่งใด เบิ่งในมีแต่อีหยังบ่ นี่ก็กินไปซื่อๆ พออิ่มซื่อๆ นั่นล่ะพี่น้องนี่ ดกออกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มันได้แผ่ นี่ ดอกเพิ่นนี่มันจะมีใน ในนี่จะคูแล้วก็ปลิวไปทั่วทีปทั่วแดนนี่ ขยายพันธุ์เร็วๆ พี่น้องนี่ เหง้าเพิ่นจะ ฮากเพิ่นนี่จะใหญ่แฮงเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ เหง้านี่สิใหญ่เด้อจ้ะ ใหญ่แตกกอออกเป็นหนาเลย แล้วบัดนี้แพงโกลาเฮานี่จะบ่สามารถขึ้นได้เลยนะคะ จะงำแพงโกลานะพี่น้อง นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่เหง้าหนาแน่นอิดเลย เฮ็ดให้แพงโกลาบ่แตกกอเด้อจ้ะ ไปบ่ได้ สู้บ่ได้ ก็เป็นปัญหาหนึ่งสำหรับการปลูกหญ้าเนาะค่ะ เป็นวัชพืชเนาะ หญ้าที่บ่มีประโยชน์ กินแล้วสารอาหารก็บ่มี นี่จ้ะ นี่ให้ฟ้าวดกฟ้าวถอนออก ของแม่รอดนี่คือมันเอาบ่ไหวแล้วนะคะ ปล่อยเลยตามเลย ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด อาจจะไถทิ้ง ไถทิ้งก็คือเก่านะพี่น้อง ฮากเพิ่นก็ยังคือเก่า นี่ตัวนี้แม่รอดเคยไถแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตรงหญ้าหลงค่ะ แม่รอดสิฟ้าวถอนออก เพราะว่ามันยังบ่ทันหลายนะคะ นี่ หม่องหญ้าหลงนี่แม่รอดไถสองรอบแล้วก็จั่งปลูกนะคะ นี่ มันก็ยังบ่ทันดับแนวเด้พี่น้อง นี่มันก็ยังแจมมาอยู่นี่ นี่ ปูนถอนก็บ่ออกเด้ ฮากเพิ่นเลิกเลิกพี่น้อง มันก็ยังมีคือเก่าค่ะ ไถแล้วก็ว่าแม่นสิปราบได้ เอาหลงมาใส่คิดว่าสิบ่โผล่ ก็โผล่คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้แปลงแพงโกลาเนาะ มันก็ปลิวไปจั่งซี้นะคะ แล้วก็ฮากเพิ่นฝังลึกนะคะ เอาให้เบิ่งให้ชมนี่ล่ะพี่น้อง สาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้แม่รอดหญ้าบ่พองัวเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นปัญหาเรื่องน้ำนี่ แพงโกลาเพิ่นก็พอสู้ได้แน่อยู่ แต่ว่าที่หนักๆ ก็คือหญ้าตัวนี้ล่ะค่ะ มางำนะคะ ก็เลยบ่แตกบ่แผ่เลย นี่จ้ะ นอกจากฝนแล้วก็จะเป็นวัชพืชนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นปัญหาของการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะคะ ไผพบพ้อพบเจอแบบนี้ ฟ้าวขุดฟ้าวถอนทิ้งเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ แผ่ไวแฮงค่ะ